มีส่วนเลยนะครับทุกคน มีตัวนั้นน่ะได้ยินเสียงแล้ว หัวแตก หัวแตกกันเลยทีเดียว วันนี้มาตึงนั้นเฮียทุกคน อ้าว มีตัวมานะครับ อย่าบอกนะว่ามันตาย ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย เฮ้ย อย่าสตันดิ <laughs> อันนี้มันบ้านดิมโบ อย่า อย่านะครับผม อันนี้มันบ้านดิมโบนะจ๊ะ ไม่ตึงจริงอย่าหาลงนะครับ มีส่วนเลย เหมือนผมได้ยินอีกเสียงตัวหนึ่งอะแถวเครื่องโดดนะฮะ ช่ำดาวหนึ่งครับ จัดไป ชื่อก็ตึงเกิน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเปลี่ยนชื่อก่อนนะฮะ เดี๋ยวเขาจะรายงานผมนะครับ ไม่ใช่อะไรนะฮะ เดี๋ยวจบเกมนี้เปลี่ยนชื่อนะครับ โทษที โทษที ใครแม่งเปลี่ยนชื่อแกล้งผมวะเนี่ย เอ้ย ใครชักปืน แต่ถ้าโทรศัพท์ไปเล่นกับคอมก็จะเจอคอมนะครับ มันมีคนชักปืนนะครับ ไม่รู้อยู่ อ้อ อยู่ข้างล่าง เกาะพังครับ บอกเลย เนี่ย มาเก็บของผมนะฮะ หิวของเป็นเหตุสังเกตได้นะครับผม เสียงเกมเบาเหรอครับ เบาจริงเหรอทุกคน เดี๋ยวผมเพิ่มให้ละกันนะครับ ครับ ไอคนนี้น่าจะโดนผมอัดตัวตาย แป๊บเดียวนะครับ <laughs> วิเดียวจริงๆทุกคน วิครึ่งนะครับ <laughs> วิครึ่งได้ไปเล่นเกมใหม่นะฮะ ใช่อยู่นิ่งๆอ่ะ กระสุนเข้าทุกเม็ดนะครับผม ไม่แยกครับ สี่สี่ ผมไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะครับผม ไม่ค่อยถนัด สี่สี่ เท่าไหร่ อุ้ย ลงมาเจอแบบนี้เลยเหรอ เฮ้ย วันนี้ลูกซองผมมันตึงนะ มีคนมา อันแน่ มาดิเออ อยากรู้อยากเห็นก็มาวัยรุ่น วันนี้ลูกซองหนึ่งหนึ่งใครก็ได้นะครับผมอัดตัวเชิงตึงนะครับ มีส่วน <laughs> มาดูครั้งแรกเดี๋ยวนะผู้ติดตามหนึ่งปีแต่มาดูครั้งแรกเสียใจครับเสียใจ <laughs> วันก็ได้นะครับ อยากเล่นกับพี่ดีมเหรอดึกๆอาจจะเปิดเล่นก็เป็นไปได้ชตีว่างนะครับผม ดึกๆน่าจะต้องมีคนง่วงนะ มีส่วนเลยนะ มีคนมานะครับ เกาะแตกแล้วนั่นน่ะ ทำไมมันตายยากจังวะ <laughs> ช้ำนะฮะ เมื่อกี้นี้กดจอหันไม่ค่อยไปนะครับเกือบตายทุกคน ช้ำเลยนะครับ เกาะมันแตกแล้วไม่ใช่เหรอผมยิงฟาร์มาสไปทั้งสามนัดเลยนะ โดนทั้งสามนัดเลยนะครับจริง แต่ไม่ตายเฉยเหลือยี่สิบคนนะเนี่ยเอาจริงๆคนเหลือเยอะนะเราฆ่ามาแปดคิวแล้วอะนะครับผม มีคนเป็นลมนะฮะมีส่วน ปึ๊บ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  เห็นผมปะเนี่ย <laughs> เฮ้ยไม่เห็นจริงเหรอผมคิดว่ามันเห็นนะทุกคน เรียบร้อยครับผมตายนะฮะ ขอบคุณดาวอีกเจ็ดสิบห้าดวงครับผม มีคนเสียชีวิตนะฮะ เกาะแตกนั่นน่ะ เฮ้ยกระสุนหมดแล้วพอ กระสุนหมดนะฮะ ขอสักตัวได้ไหมฮ่า มาเอาเลยครับผม ไปไหนละอ๋อมันนั่งอยู่นอนอยู่ข้างหลังตู้ ชอบชอบเข้ามาเล่นนะครับ เฮ้ยเฮ้ยใครดักวงอ่ะ อุ้ยเกาะแตกนั่นน่ะเฮ้ยปืนบัก ปืนบักคนดู ไม่นะ แม่งลาดผมเลยนี่ไงนี่ไงลาดผมเหรอ อ่าลาดผมเหรอครับ <laughs> มีส่วนเลยนะฮะ ลาดผมก็ได้เล่นเกมใหม่นะครับผม ปะระดำปั๊มปั๊ม มีตัวอยู่ข้างบนนะครับทุกคน เรียบร้อย <laughs> เกาะแตกกันเลยทีเดียวนะฮะ ติดตามพี่เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดวันแล้วโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ติดตามผมมาถึงทุกวันนี้นะครับผม ขอบคุณนะครับ เฮ้ยติดพิษอ่าเหลือหนึ่งหนึ่งนะครับ ชิวๆค่อยๆนวดนะฮะ จะชนะแล้วทุกคน จะแชมป์สองเกมติดแล้วนะครับผม มีส่วนเลยทุกคน เรานวดให้เกาะมันหายก่อนไหม นวดให้เกาะมันหายก่อนทุกคนนะครับ เฮ้ยเกาะหายแล้วนั่นน่ะ นัดละสี่สิบหกนะฮะ เกาะน่าจะหายแล้ว มีส่วนในทางทฤษฎีเลยนะครับผม ช้ำเลยนะฮะ ฟาร์มัสโคตรตึง <laughs> ไม่ต้องรีบครับ ฟาร์มัสมันคือใครเล่นคือตึงทุกคนอ่ะ ขอไม่จำเป็นต้องยิงหัวนะฮะ อัดตัวก็คือจบอ่ะนะครับผม อ่าฮะยิงต่อทีละสามนัดอ่ะ โหก็โดนอ่ะ โผก็โดนอ่ะนะครับผม สแนปยิงไปดิ เอาตายแล้วน่ะ อุ้ยอุ้ยหัวสองนัดไม่ตายเว้ยเว้ย หัวสองนัดไม่ตายเว้ย เวอร์เลยนะน่า อะไรยิง เอายิงเอายิงยิงยิงเออ <laughs> ยืนให้ยิงเลยนะครับผมจริง ยืนให้ยิงเลยมีส่วน <laughs> ยืนให้ยิงนะครับไม่ต้องไปกลัวนะฮะอย่าไปตื่นเต้นนะครับ เพราะว่ามันไม่ล็อกเป้านะฮะทุกคนมีส่วนเลย <laughs> ช่ำนะเวอร์ก็สวัสดีคนดูทุกคนนะครับสวัสดีนะใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้ติดตามนะครับฝากติดตามให้ดรีมบู๊ด้วยนะ ขอบคุณนะครับติดตามมานานแล้วคนนี้เล่นดีพูดเพราะโอ้ขอบคุณครับผม โคตรตึงทุกคนบอกยี่สิบหกจะสองหมื่นแต้มแล้วเว้ยทุกคน ใกล้ละใกล้สองหมื่น ใกล้สองหมื่นแต้มละจริง <laughs> โอ้ผมผมว่าผมว่าเราต้องเปลี่ยนชื่อว่ะเดี๋ยวเขาจะกดรายงานเอานะ